สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ ตุ๊กกะแมวพาแซ่บแบบบ้านๆค่ะ วันนี้พี่ตุ๊กก็จะพามาเข้าครัวกับเมนูแกงป่านะคะ วันนี้จะเป็นแกงป่าหมูใส่มะเขืออร่อยๆแซ่บๆเหมือนเดิมค่ะ เมนูกับข้าวบ้านๆเมนูวันนี้ก็จะเน้นความเผ็ดความแซ่บความอร่อยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็สามารถกินกับข้าวสวยข้าวเหนียวได้หมดเลยค่ะ กับข้าวง่ายๆของเราค่ะวันนี้สีสันน่าทานมากๆเลยค่ะก่อนจะทานเมนูนี้พี่ตุ๊กก็จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการทำแกงป่าหมูใส่มะเขือกันแบบง่ายๆเลยค่ะ เรามาดูวัตถุดิบที่เราใช้วันนี้นะคะ ในส่วนของเนื้อหมูนะคะพี่ตุ๊กก็หั่นไว้เรียบร้อยค่ะ ตามชอบเลยค่ะใครชอบเนื้อหมูเยอะๆก็ลดเพิ่มตามชอบได้เลยค่ะมะเขือแล้วก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยค่ะแช่ด้วยน้ำเกลือนะคะพี่ตุ๊กใช้อยู่ประมาณ8ลูกค่ะ หั่นไว้เรียบร้อยค่ะ ถัดมาก็ใบกะเพราค่ะ เป็นใบกะเพราแดงนะคะ อันนี้ก็ตามชอบค่ะ เด็ดไว้เรียบร้อย ใบมะกรูดฉีกตามชอบเลยค่ะ กระชายหั่นซอยนะคะ แล้วก็พริกแดงจินดาค่ะ พี่ตุ๊กใช้ประมาณ 6-7 เม็ดนะคะ ก็ซอยไว้เรียบร้อยค่ะ พริกแกงเผ็ดนะคะ ก็ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ มะเขือพวงตามชอบค่ะทุกคน ตามด้วยเครื่องปรุงต่อมาก็จะเป็นรสดีค่ะ พี่ตุ๊กใช้อยู่ประมาณ 1 ช้อนชานะคะ อันนี้พี่ตุ๊กใช้แทนผงนัวนะคะ วันนี้เราใช้รสดีแทนค่ะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ น้ำปลาพี่ตุ๊กใช้อยู่ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ เครื่องปรุงต่อมาก็จะเป็นในส่วนของน้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายพี่ตุ๊กก็เพิ่มรสชาติของอาหารนะคะ ก็ใช้อยู่ประมาณ 2 ช้อนชาค่ะ ใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะคะเพื่อนๆ แกงป่าแบบง่ายๆของเราค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ พี่ตุ๊กก็จะนำพริกแกงเผ็ดนะคะ มาผัดกับน้ำมัน ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะทุกคน เพราะว่าเครื่องแกงเราซื้อมาก็คือเราจะผัดให้หอมก่อนค่ะ หลังจากนั้นพี่ตุ๊กก็จะนำในส่วนของเนื้อหมูนะคะ ลงมาผัดกับพริกแกงต่อเลยค่ะ ผัดให้เนื้อหมูพอสะดุ้งสะดุ้งไม่ต้องสุกมากนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือให้เข้ากันกับพริกแกงก่อนค่ะ ใครจะไม่ผัดก็ได้นะคะ ก็ตั้งน้ำแกงแล้วใส่พริกแกงเผ็ดลงไปก็ให้เขาเดือดแล้วก็ใส่เนื้อหมูลงไปได้เลยค่ะ อันนี้คือตามชอบนะคะ แกงแบบใครแบบมันค่ะ แล้วแต่สะดวกเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ หลังจากพี่ตุ๊กผัดไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะดูสีของเนื้อหมูนะคะว่าพอที่จะได้ที่หรือยังนะคะ เพื่อนๆ หลังจากนั้นพี่ตุ๊กก็จะนำในส่วนของน้ำเปล่านะคะ พี่ตุ๊กก็จะเทน้ำเปล่าลงไปค่ะ อันนี้แกงป่าหรือว่าแกงของเราแล้วแต่นะคะ ว่าเพื่อนๆจะชอบแบบน้ำเยอะน้ำมากน้ำน้อยอยู่ที่เราค่ะ ในส่วนพี่ตุ๊กก็ทำประมาณ1ถ้วยก็จะใส่น้ำไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ อันนี้เราทำกินแบบง่ายๆค่ะ หลังจากนั้นเราก็รอให้น้ำแกงเดือดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปนำฝาหม้อนะคะ เพื่อนๆมาปิดให้น้ำแกงเขาเดือดได้ง่ายขึ้นนะคะ ค่ะเราก็จะรอให้ น้ำแกงของเราเดือดก่อนค่ะค่อยใส่อย่างอื่นตามลงไปนะคะนี่ เราเดือดเรียบร้อยค่ะ น้ำแกงเดือดแล้วเราก็จะใส่ใบมะกรูดฉีกนะคะที่เตรียมไว้ใส่ลงไปก่อนเลยค่ะ เราก็จะนำในส่วนของมะเขือพวงนะคะใส่ลงไปเลยค่ะคือเครื่องทั้งหมดที่เราเตรียมไว้ค่ะก็ทยอยใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่กระชายค่ะลงไปค่ะ แล้วก็จะคนๆให้เข้ากันเล็กน้อยนะคะ ถัดมาพี่ตุ๊กก็จะนำในส่วนของ มะเขือเปราะนะคะที่เราเตรียมไว้แล้วก็ไปเอาน้ำออกก่อนค่ะทุกคนเราจะได้ ใส่สะดวกนะคะนี่ใส่ลงไปค่ะ เราจะคนให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งค่ะเดี๋ยวพี่ตุ๊กจะตั้งกระทะหรือว่าตั้งน้ำแกงให้เดือดอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อนๆเพื่อที่จะให้มะเขือเขาสุกค่อยมาปรุงเครื่องเอานะคะ น้ำแกงเราก็เดือดเรียบร้อยค่ะ เราก็จะนำใน ทัพพีนะคะมาคน ให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งค่ะเขาจะได้สุกทั่วถึงนะคะ หลังจากนั้นพี่ตุ๊กก็จะมาปรุงเครื่องค่ะเพื่อนๆเราก็จะนำเครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้ทั้งหมดนะคะใส่ลงไปค่ะ อันนี้จะเป็นรสดีนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็จะนำน้ำปลาค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ เราก็ชิมรสชาติเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเราไม่ต้องปรุงเพิ่มค่ะรสชาติอร่อยแซ่บค่ะ หอมเครื่องแกงค่ะอร่อยอร่อยนัวๆเลยค่ะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราก็จะนำในส่วนของใบกะเพราค่ะใส่ลงไปนะคะเพื่อนๆแกงป่าอร่อยอร่อยก็ใส่ใบกะเพราเยอะๆค่ะกะเพรานี่เขาจะมีสี เข้มๆนะคะก็จะมีความหอมความเผ็ดความร้อนอยู่ในตัวค่ะเพื่อนๆเป็นสมุนไพรที่ กะเพราแดงเขาเรียกกะเพราแดงนะคะคือจะแบบอร่อยมากๆเลยค่ะเวลาทำกับข้าวเขาจะมีความหอมมากๆเลยค่ะพี่ตุ๊กก็จะคนนะคะให้กะเพราเขาสุก ไม่ต้องให้เละนะคะให้แบบสลดสลดค่ะก็หลังจากนั้นเราก็จะนำพริกที่เราหั่นไว้ใส่ลงไปค่ะ นี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะแกงป่าแบบง่ายๆของเราค่ะเดี๋ยวเราปิดแก๊สได้เลยค่ะแล้วเตรียมตักเสิร์ฟค่ะตักใส่ถ้วยกันเลยค่ะ แกงป่าเผ็ดร้อน วันนี้พี่ตุ๊กทำแบบง่ายๆไม่ใส่พริกไทยอ่อนนะคะเพราะว่าเครื่องแกงเราเผ็ดมากค่ะพริกไทยก็เผ็ดอยู่แล้วแล้วก็ไม่มีคนทานพี่ตุ๊กเลยตัดในส่วนของพริกไทยอ่อน ออกไปนะคะเพื่อนๆนี่เราก็ตักใส่ถ้วยเป็นที่เรียบร้อยค่ะ แกงป่าหมูใส่มะเขือของเราค่ะ สีสันน่าทานรสชาติเผ็ดแซ่บ อร่อยอร่อยค่ะเพื่อนๆ น่ากินสุดๆเลยค่ะกับข้าวง่ายๆของเราวันนี้ค่ะ ได้เวลาแซ่บได้เวลานัวแล้วค่ะวันนี้พี่ตุ๊กก็ขอตัวไปทานแกงป่าหมูใส่มะเขือก่อนนะคะทุกคนขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณทุกการ กดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะที่มาให้กำลังใจพี่ตุ๊กค่ะวันนี้พี่ตุ๊กลาไปก่อนนะคะเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ